สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนประกอบตัวเครื่องแป้งรหัสสินค้า ดับเบิลยู ดี หกศูนย์หนึ่งศูนย์ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีคัตเตอร์ค้อนสว่าน วิธีขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลูกค้าดูที่ตัวใบงานที่เขามีไปให้ นี่ A B C ลูกค้าดูตามนี้ได้เลยครับผม แล้วก็นี่ ตัวนี้จะเป็นตัว B A ก็คือทั้งสองตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น H วิธีขั้นตอนแรกนะครับ ลูกค้าจะต้องตอกหมุดไม้แล้วก็หมุดพลาสติก ตรงนี้ให้ลูกค้าสังเกตว่า ฝั่งนี้จะเป็นรูแต่ไม่มีตัวกลมข้างบนนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะมีรูแล้วก็มีตัวกลมด้านบน ให้ลูกค้าสังเกตตัวรูตัวนี้นะครับ มันจะต่างกัน จะต่างกัน ตัวไหนที่เป็นรูเล็กให้ใส่เป็นตัวหมุดพลาสติกอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัวไหนที่เป็นรูใหญ่ให้ใส่เป็นหมุดเหล็กอย่างนี้ รูมันจะต่างกันนะครับ แล้วก็รูข้างๆให้ใส่เป็นตัวหมุดไม้ ตัว B มันจะคู่กันแบบนี้ ตรงนี้ต้องให้ลูกค้าพยายามสังเกต อันนี้ก็จะเป็นรูเล็กเราก็จะใส่พลาสติก แล้วก็วิธีการใส่นะครับ ให้ลูกศรหันมาทางรู ลูกค้าเห็นลูกศรไหมครับผม ให้ลูกศรหันมาทางรู แล้วก็ตัวหมุดพลาสติกนี้ ให้ตัวร่องหันออกมาทางรูนะครับ หันอย่างนี้ แล้วก็ตัวที่ไม่มีรูด้านบนนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ตัวนี้จะมี ตัวนี้จะไม่มี ถ้าตัวที่ไม่มีรูด้านบน ให้ลูกค้าใส่หมุดไม้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ใส่คู่แบบนี้เลย พอใส่แบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ให้ครบทุกตัวเลยนะครับ ทั้งหมุดไม้และหมุดพลาสติก ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอลูกค้าตอกหมุดเสร็จแล้วก็เราจะหยิบแผ่นเบอร์ไม้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมานะครับ แล้วก็หยิบรางมา ให้ลูกค้าสังเกตรางมันจะไม่เหมือนกัน ให้ลูกค้าดูตรงลูกล้อนะครับ ไอตัวที่เป็นตัวโค้งเหลี่ยมอย่างนี้ คือเอาไว้ยิงกับตัวลิ้นชักนะครับผม ให้ลูกค้าแยกออกมาเลย แล้วก็ตัวนี้จะเอาไว้ยิงกับตัวตู้ตัวแผ่นข้างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ วิธีการยิงให้ลูกค้า หันด้านที่เว้าเยอะเข้ามาทางหมุดไม้นะครับ นี่จะอยู่แนวนี้ จะเป็นแผ่นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ตรงช่วงนี้เขาจะเว้า ให้ลูกค้าเริ่มยิงจากรูที่สองได้เลยนะครับ เขาจะมีรู mark ไว้ให้ mark แล้วก็น็อตที่ใช้ยิงจะเป็นน็อตตัว ดี นะครับผม น็อตตัว ดี จะเป็นน็อตเล็กตัวนี้น็อตยิงราง เริ่มยิงจากรูที่สอง แล้วก็รูราง ครับผมยิงอย่างนี้ทั้งสองแผ่นเลยนะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มประกอบให้ลูกค้านำไม้หมายเลขห้ากับหมายเลขสี่มานะครับ ตัวเลขสองอันนี้จะเป็นหมายเลขห้านะครับผมตัวนู้นจะเป็นหมายเลขสี่หมายเลขสี่ให้ลูกค้าสังเกตมันจะมีรูตรงนี้แล้วก็จะตอกหมุดไม้ฝั่งนี้แค่ฝั่งเดียว พอเราใส่อย่างนี้ได้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น ให้ด้านที่เป็นขอบพลาสติกหันมาฝั่งเดียวกันนะครับอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้เราจะไปหยิบใส่กระจก พอเราทำตัวนี้เสร็จแล้วเราก็หยิบกระจกมาได้เลยนะครับผม กระจกตรงนี้ก็จะใส่เป็นหมุดไม้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมุดเหล็กนะครับ สองบนล่างเลย พอเราหยิบกระจกมาแล้วก็หยิบ ตัวเหล็กนั้นที่เราประกอบไว้มาใส่ได้เลยนะครับผม วิธีการใส่ฝั่งกระจกฝั่งนี้ก็จะมีรูไว้ให้นะครับ พอเราใส่รูเสร็จ แล้วก็จะยิงน็อตเป็นน็อตตัว ซี นะครับ เป็นน็อตยาวตัวนี้ ยิงด้านหลังสองตัวครับผม ยิงทั้งสองตัวเลยนะครับ พอเราประกอบ ตรงตัวกระจกเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปให้ลูกค้านำแผ่นเบอร์สามมานะครับจะเป็นแผ่นตัวนี้ เป็นแผ่นท็อป พอนำแผ่นเบอร์สามมาแล้วก็ใส่สุบกับตัวกระจกได้เลยตัวฝั่งรูไม้นี่หยิบตัวกระจกแทงขึ้นครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะมีรูของเขาอยู่ ใส่เข้าไปตามรูได้เลยนะครับ จะมีรูของเขา พอเราประกอบตัวกระจกเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็หยิบไม้เบอร์สามมาไม้เบอร์สามจะเป็นประมาณนี้ จะมีรู แล้วก็ ตัวรูข้างหลังนี้สองอันจะให้เราใส่เป็นตัวเดือยเหล็กนะครับตัวเดือยเหล็กตัวนี้ ใส่เข้าไปมันจะไม่สุดมันจะถึงแค่เกลียวของเขานะครับ ใส่แค่สองตัวท้าย แล้วทีนี้เราก็จะเอามาใส่กับตัวกระจกนะครับ วิธีการใส่เราก็จะตะแคงตัวกระจกขึ้นนะครับผมแล้วก็หยิบไม้หมายเลขสามมา ตัวนี้มีเดือยเหล็กที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี้จะเอาไว้จากด้านหลังนะครับ อืม ทีนี้เราก็ตบเข้าได้เลย แล้วก็จากด้านล่างจะมียิงน็อตสองตัวครับผม ยิงน็อตสองตัว แล้วก็จากด้านหลังจะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกเดือยเหล็กที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี้ สองตัวเลยครับผม แล้วก็พอเราใส่แผ่นไม้เบอร์สามได้แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อไปให้ลูกค้านำแผ่นข้างเบอร์หนึ่งมานะครับผม แล้วก็ให้ลูกค้ามาประกบ ตัวด้านข้างนี้ได้เลย ให้ลูกค้าสังเกตเขาจะมีรูไว้ให้อยู่แล้วครับผม พอตบเข้ารูเรียบร้อยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยิงน็อต ตัว ซี นะครับสองตัว จากด้านข้าง ข้างบนหนึ่งตัวแล้วก็ข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พอเราใส่ข้างเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วนะครับให้เราหยิบแผ่นไม้เบอร์หกมาให้ลูกค้าสังเกตขอบฝั่งนี้จะเป็นขอบไม้นะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นขอบพลาสติก ให้ลูกค้าหันขอบไม้ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ให้ขอบพลาสติกหันลงมาข้างล่าง แล้วก็ใส่เข้าไปที่รูด้านข้างได้เลยมีรูอยู่ครับผม พอใส่เข้าไปที่ด้านข้างแล้วก็จะยิงน็อตจากฝั่งนี้ สองตัวครับ แล้วก็วิธีการต่อไปพอเราใส่ไม้เบอร์หกเสร็จ ให้เรานำแผ่นไม้เบอร์เจ็ดมาเลยนะครับ จะเป็นแผ่นไม้ ตัวนี้จะไม่มีขอบ ด้านไม้ก็คือเราจะใส่ฝั่งไหนก็ได้ จะใส่จากตัวด้านข้างเหมือนเดิมครับเขาจะมีรูไว้ให้ พอเราตบเข้าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมียิงน็อตจากด้านข้างหนึ่งตัว แล้วก็พอเราประกอบมาได้ประมาณนี้ใส่แผ่นไม้เบอร์เจ็ดเรียบร้อย ให้เรานำแผ่นข้างเบอร์สองมาประกบได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ ลูกค้าจะต้องใส่พวกแผ่นไม้เบอร์หกเบอร์เจ็ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะนำแผ่นไม้เบอร์สองมาใส่ เพราะไม่งั้นมันจะใส่ยากครับ พอเรา ทุบเข้ารูหมดเรียบร้อยแล้วก็ ยิงน็อตยาวตัว ซี จากด้านข้างเหมือนเดิมครับผม ทีนี้เราก็ไล่ยิงให้หมดเลย วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ พอลูกค้าใส่แผ่นข้างเบอร์สองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทีนี้พอเราจะมาใส่ เป็นตัวขาพลาสติกนะครับ ตัวนี้ ในถุงจะเขียนว่าตัว อี นะครับผม เขาจะมีน็อตของเขาอยู่ไว้ในถุงอยู่แล้ว ให้ลูกค้าใส่ประกบไปที่ตัว แผ่นพื้นตู้ได้เลยนะครับ เอาตัวฝั่งที่มีหนึ่งรูไว้ด้านด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวที่มีสองรูไว้ด้านข้าง อย่างนี้นะครับ ให้ลูกค้ายิงทั้งหมดเลยสี่ตัวเขาจะมีมาให้ น็อตก็จะอยู่ในถุงนะครับผม นี่นะครับ พอเราประกอบเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็วิธีขั้นตอนต่อไปเราจะไปสอนประกอบลิ้นชักกับ เก้าอี้นะครับ สวัสดีครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะมาสอนประกอบลิ้นชัก ที่ลูกค้าจะต้องเตรียมก็จะมีแผ่นเบอร์เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับผม แล้วก็ที่เหลือให้ลูกค้าแยกไปก่อนเลย ให้นำแผ่นเบอร์เก้ามาก่อนนะครับ พอเรานำแผ่นเบอร์เก้ามาแล้วนะครับ ให้ลูกค้านำตัวเดือยเหล็กตัว เอ ตัวนี้มา ยิงเข้าไปที่รูด้านเล็กได้เลยนะครับผม จะมีรูเล็กกับรูใหญ่เหมือนเดิม เรายิงเข้าที่รูเล็กนะครับ แล้วก็วิธีขั้นตอนต่อไปให้ลูกค้าหยิบแผ่นข้างมาเลยนะครับ แผ่นข้างเขาจะมีร่องไว้ให้ กับตัวหมุดเหล็กนะครับผม เวลาลูกค้าใส่ให้ลูกค้าสังเกตร่องแผ่นนะครับ ให้ร่องแผ่นหันไปทางเดียวกับตัวหน้าบาน เหมือนอย่างนู้นนะครับผม ให้ร่องแผ่นมันหันไปทางเดียวกัน นี่ครับ พอเราใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับ พอล็อกเสร็จแล้วเราก็นำแผ่น พื้นมาใส่ได้เลยครับ พอแผ่นพื้นมาใส่แล้วก็จะเป็น ไม้ตัวท้ายนะครับผม อันนี้คือชุดที่ผมบอกให้เตรียมเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ทั้งหมด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พอเราใส่ท้ายเสร็จปุ๊บจากด้านข้างก็จะมียิงน็อตนะครับ เป็นน็อตตัวยาวเหมือนเดิมครับผม สองฝั่งเลยนะครับ พอเรายิงน็อตท้ายเสร็จ ต่อไปเราจะเป็นการยิงรางนะครับผม รางก็รางที่เราแยกไว้นะครับ เป็นรางที่เอาไว้ยิงกับตัวลิ้นชักนะครับผม รางที่เอาไว้ยิงกับตัวลิ้นชัก ให้ลูกค้าสังเกต ฝั่งนี้จะมีลูกกระล้อและฝั่งนี้จะไม่มีลูกกระล้อนะครับ ให้ลูกค้านำตัวฝั่งที่มีลูกกระล้อหันไป ทางด้านหลังลิ้นชักนะครับผม อย่างนี้ครับ หันไปทางด้านหลังลิ้นชัก มันก็จะอยู่ประมาณนี้ พอเราจับรางเรียบร้อย แล้วก็นำน็อตสั้นมายิงได้เลยนะครับ น็อตสั้นก็จะเป็นน็อต ตัวดีนะครับผม ยิงหัวท้าย ตรงนี้จะพยายามให้ลูกค้ายิงให้สนิทหน่อยนะครับ ไม่ให้หัวน็อตมันเอียงมาก นี่ครับผม ยิงทั้งสองฝั่งเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยลิ้นชักของเรา แล้วก็วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการประกอบเก้าอี้นะครับผม ให้ลูกค้านำแผ่นเบอร์ที่ สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสอง มาก่อนนะครับ แผ่นที่สามสิบเอ็ดจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นที่สามสิบสอง จะเป็นแผ่นที่ใส่ตัวหมุดพลาสติกทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้พอเราประกอบแผ่นที่สามสิบเอ็ดและสามสิบสองเสร็จ แล้วต่อไปเราจะนำแผ่นที่สามสิบสี่นะครับ จะเป็นแผ่นไม้ตัวสั้น ตัวนี้ก็จะมีทั้งสองฝั่งกันนะครับ ฝั่งเป็นด้านไม้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นด้านพลาสติกนะครับผม ให้ฝั่งที่เป็นด้านไม้หันขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ ให้ฝั่งพลาสติกหันลงมาข้างล่าง ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะไม่มียิงน็อตนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราใส่ตัวที่สามสิบสี่เสร็จ เรานำที่ตัวที่สามสิบเอ็ดมาใส่ประกบได้เลยนะครับผม ตัวแผ่นข้างสองตัวนี้จะเป็นตัวที่สามสิบเอ็ดเหมือนกันเลยนะครับ ใส่ประกบใส่เข้าไปที่ตามรูได้เลย พอตรงรูเราก็ตอก พอตอกเรียบร้อยก็จะยิงน็อตยาวจากด้านบนนะครับผม เหมือนเดิมเลย พอเราประกบข้างเสร็จเราจะหงายตัวเก้าอี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ด้านหมุดพลาสติกแบบนี้ก็จะหันขึ้นมาข้างบน แล้วก็จะเป็นแผ่นไม้เบอร์ที่สามสิบสามนะครับ เป็นแผ่นพื้น เราใส่ลงมาประกบลงตามนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ตามรูให้ตรง แล้วก็นำน็อตยาวตัว ไอ มายิงได้เลยนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม พอเรายิงแผ่นพื้นแผ่นที่สามสิบสามเสร็จนะครับผมจะเป็นแผ่นตัวนี้ แล้วก็นำลูกล้อมาใส่ได้เลยนะครับ ลูกล้อเขาจะไม่มีรูมาร์กมาให้นะครับ ให้ลูกค้าวางอยู่ประมาณพอประมาณประมาณนี้ แล้วก็ยิงได้เลย ไม่ต้องให้มันชิดมาก แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปเยอะมากนะครับ นี่นะครับ พอเรายิงแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ ประมาณนี้ นี่ พอเรายิงลูกกระล้อหมดแล้วนะครับ เราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งครับผม นำเบาะมาใส่ได้เลย เบาะก็จะใส่อยู่บนนี้นะครับ ถ้ามันเกิดอยู่ประมาณนี้ลงเบาะลงไม่ได้ให้ลูกค้าไขน็อตคลายน็อตข้างๆนะครับผมคลายไม่ต้องสุดครับ คลายให้พอ มันงัดไม้ออกมาได้หน่อยแล้วทีนี้เราก็ยัดเบาะลงไป อืมก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ยิงกลับไปเข้าเหมือนเดิมครับผม แล้วก็วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการใส่ตัวปิดหัวน็อตนะครับผม ให้ลูกค้าเอาใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาค้อนเคาะๆหน่อยครับผม ไม่ต้องเคาะแรงมากนะครับ มันอาจจะแตกได้ แบบนี้ พอเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเรียบร้อยใช้งานได้เลยครับ หลังจากใส่ตัวหมุดปิดหัวน็อตเสร็จนะครับ